ฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็คัดบอลเต็งมาฝาก 1 คู่ 1 สนามแล้วกันครับ ใครที่อยากจะเข้าร่วมนะครับ ชมรมของเราครับฟุตบอลของเราก็อย่าลืมครับที่แอดนะครับ CHA 73 ตัวครับมี at sign หน้าครับ หรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับไปติดตามทางด้านบอลชุดสเต็ปได้นะครับรวมถึงทางด้านบอลเต็งตัวอื่นนะครับ บอลเต็งหน้าช่องวันนี้นะครับผมหยิบยกไปรายการฟุตบอลของทางด้านพรีเมียร์ลีกจอร์แดนนะครับหรือว่าจอร์แดนพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับเป็นทางด้านมานครับทีมอันดับ 10 ของตารางนะครับเล่นในบ้านพบทางด้านซาบับ FC ทีมอันดับ 9 ของตารางนะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันครับในแมตช์ล่าสุดครับเป็นรายการของทางด้านบอลถ้วยนะครับมานครับแพ้ให้กับทางด้านซาบับครับคาบ้านที่0-1นะครับส่วนทางด้านนะครับผลนะครับ5นัดหลังสุดของทางด้านมานนะครับในเกมที่แล้วครับบุกไปเยือนทางด้านเอลเรฮามคลับนะครับก็ชนะมาที่1-0ครับ5เกมหลังสุดครับเก็บชนะไปถึง 3 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับส่วนทางด้านผลงานทีมเยือนครับซาบับ FC นะครับ5เกมล่าสุดครับชนะ1นะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับก็เป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะสูสีเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้ครับเรทครับต่างประเทศครับให้ทางด้านซาบับ FC ครับทีมเยือนครับที่เปิดมาต่อที่มาน FC อยู่ที่ปป-10นะครับคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านมาน FC แล้วกันนะครับคู่นี้น่าจะออกทางด้านเสมอนะครับ เชื่อนะครับว่าพวกเขานี่เล่นในบ้านนะครับน่าจะเอาตัวรอดจากทางด้านซาบับ FC ได้นะครับหลังจากที่เคยแพ้นะครับในบอลถ้วยมาแล้วครับที่0-1ครับวันนี้ได้เล่นในบ้านพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะแก้ตัวได้สำเร็จครับอย่างน้อยก็ไม่แพ้นะครับคาบ้านอย่างแน่นอนครับวันนี้ฟันธงไปทางด้านมาน FC ครับรายการจอร์แดนพรีเมียร์ลีกครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มครอบครัวฟุตบอลของเราก็อย่าลืมครับที่นะครับแอปเขียวครับ CHA 73 ตัวนะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับบอลเต็ง1คู่1สนามครับไปที่มาน FC ครับลองไปที่ปอป่าตากลมได้เลยนะครับจากการไปวันนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับในการทำคลิปวิเคราะห์ทัศนะดีๆอย่างนี้ครับตลอดไปนะครับขอบคุณครับ